ขอหยิบยกหนังสือที่จะบอกเล่าเรื่องราวพ่อของแผ่นดินผ่านตัวอักษรมาชวนคุณผู้ชมอ่านกันด้วยค่ะโดยหนังสือเล่มแรกนะคะเป็นหนังสือที่ถ่ายทอดความรู้สึกของบุคคลผู้ที่ได้ถวายงานใกล้ชิดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะดร.สุเมธ ตันติเวชกุลค่ะซึ่งได้กล่าวเอาไว้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นเปรียบเสมือนครูผู้ยิ่งใหญ่ของปวงชนชาวไทยค่ะอ่านเรื่องราวที่น่าประทับใจเหล่านี้ได้จากหนังสือเล่มนี้ค่ะตามรอยพระยุคลบาทครูแห่งแผ่นดินค่ะ จากการที่ดร.สุเมธ ตันติเวชกุลได้ถวายงานใกล้ชิดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาตลอดระยะเวลากว่า 35 ปี เขามีความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างสูงที่พระองค์ทรงสอนเรื่องของแผ่นดินให้เขาในทุกด้านจากคนที่ไม่มีความรู้เรื่องเกษตรแต่เมื่อได้ตามเสด็จไปถวายงานด้านการพัฒนาตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพระองค์ได้ทรงสอนเขาในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกษตรการดำเนินชีวิตการใช้สติปัญญาและการทุ่มเทในการทำงานเพื่อผู้อื่นด้วยหลักการสอนงานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเน้นการปฏิบัติให้ลูกศิษย์ดูและจูงใจนักเรียนให้มาสนใจแต่ไม่เคยทรงสั่งหรือบังคับให้ทำแต่จะทรงสอนอย่างละเอียดให้เข้าใจทุกแง่มุมและที่สำคัญทรงเน้นย้ำเสมอว่าการสอนควรยึดรากฐานเดิมของสังคมไทยไว้ไม่ควรคัดลอกจากต่างประเทศมากเกินไปแต่อาจนำหลักการมาเปรียบเทียบปรับปรุงได้เพราะไม่เช่นนั้นจะทำให้ขาดความเป็นตัวของตัวเองซึ่งในหนังสือเล่มนี้เราจะได้อ่านเรื่องราวความเป็นครูผู้ให้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระอัจฉริยภาพในด้านต่างๆการทรงงานตลอดระยะเวลากว่า 60 ปีที่ทรงขึ้นครองราชย์ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปจนถึงแนวพระราชดำริในการพัฒนากรุงเทพมหานครที่ผู้อ่านจะได้ชื่นชมพระจริยวัตรอันงดงามผ่านการทรงงานอันตรากตรำพระวรกายเพื่อปวงชนชาวไทยและยังได้ศึกษาแนวคิดอันเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตจากครูแห่งแผ่นดินพระองค์นี้ค่ะ